ไม่อยากได้แบบ one night stand อยากได้แบบ one life stand เธอจะเป็นคนนั้นให้ฉันได้ไหม ไม่เอาแบบ one night stand อยากได้แบบ one life stand เป็นหนึ่งเดียวใน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แป้งร่ำค่ะ
พลอยชลวิทย์ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็กำลังอยู่ในบรรยากาศของการถ่ายทำ MV เพลง One Life Stand นะคะ แล้วก็
ใช่
แป้งร่ำก็มีพี่พลอยเป็นพระเอก MV ด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หล่อมากๆเลยนะคะ สาวๆต้องกรี๊ดแน่ๆเลย
แต่เพลงสนุกมากนะดูตอนเต้นน่ะสนุกมาก
ค่ะ เดี๋ยวพี่พลอยต้องเต้นด้วยนะ
พี่ต้องเต้นด้วยเหรอ
ใช่ ต้องเต้นด้วยกันด้วยนะคะ
ครับ อยากเต้นอ่ะอยากเต้นอ่ะ
ที่วันนี้นะคะ แป้งร่ำมาเที่ยวแบบผับอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบถูกใจพี่พลอยอะไรเงี้ยแบบสนใจอะไรเงี้ย
อืม
แต่ดูเหมือนเขาไม่ค่อยสนใจเราเลยสุดท้ายเดี๋ยวพี่พลอยก็มาติดใจเราค่ะ <laughs>
อืม ติดใจ อ่าเขาโชว์แบบ full form ให้เราดูพอเขาโชว์มาปุ๊บเรายิ่งหลงรักเขาเลย
เหนื่อยมากค่ะ แต่ว่าก็ต้องสู้ค่ะ สู้สุดใจเลย อุปสรรคหลายอย่าง รองเท้าก็อาจจะมีปัญหานิดนึง เพราะว่ามันเหมือนมันไม่ใช่รองเท้าเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกอันนึงก็คือตอนนี้มีอุบัติเหตุที่หลังอยู่นะคะ อาจจะมีเจ็บๆบ้าง แต่ว่าสู้ๆค่ะ
แจ๋วเลยครับเพิ่งถ่าย MV ครั้งแรกสนุกมากอยากมาถ่ายอีกครับคือ MV ง่ายกว่าละครอย่างละครอ่ะอย่างละครมันต้องใช้ทั้งภาพด้วยใช้ทั้งเสียงด้วยจังหวะด้วยแต่พอ MV มันคือ feeling แล้วเขาก็ตัดสลับเอาอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆนะไม่มีบทพูดยากกว่าสำหรับผมนะพอเราไม่ได้พูดอ่ะมันเหมือนเราต้องสื่อสารทางอารมณ์อย่างเดียวอ่ะก็ต้องแบบพยายามเยอะกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้คนดูเขาจะได้รู้ว่า เรากำลังสื่อสารอะไรอยู่
อยากกล่อมเธอนอนทุกคืนปลุกเธอให้ตื่นทุกเช้า ปล่อยอารมณ์รุมเร้าเผาไหม้ ให้วันคืนร้อนเราแผดเผาทุกความว่างเปล่า ให้มันคอยก่อกลุ่มหัวใจ ฉันจะไม่มองดาวดวงไหน เพราะฉันมีดวงจันทร์ดวงเดียวในใจพร้อมอยู่ที่เธอแค่เธอทำให้ฉันมั่นใจ ไม่อยากได้แบบวัน เวลา
เป็นไงบ้างคะความรู้สึกของการถ่ายทำ MV วันนี้
เอาจริงๆเลยไหมเจ
อ่ะ
เหนื่อย
ใช่
เราเต้นสับมากไหนลองโชว์เลยดีกว่า
สับมาก ไหนลองดู
5 6 7 8 one night stand อยาก
ยังไง ไป
one night stand แค่นี้พอแค่นี้พอให้คนไปดูต่อกันดีกว่ามาถามคนนี้ถามคนนี้
จิ้ม จิ้มลวก ให้พอ
ค่ะคนนี้ค่ะเป็นไงบ้าง
มาครับเอาสนุกค่ะมาเข้าเลย
อ๋อเขาบอกให้เอาเลย
ค่ะ
เขา
เอาเลย
ไปเลย
เลยแล้วเขา
โอเคบ๊าย
ค่ะ
เลยแล้ว
บายค่ะ
อันนี้ก็เป็นซีนปิดแล้วนะคะ ทุกคนก็ยากมากค่ะ ก็ทุ่มสุดเอวเลยนะคะ แบบเต้นกันสุดฤทธิ์สุดเดชปัดหล่นบ้าง แล้วก็เสียวลื่นหัวทิ่มหัวตำบ้างนะคะ
อยากได้แบบ one night stand อยากได้แบบ one life stand เธอจะเป็นคนนั้นให้ฉันได้ไหม
เมื่อเช้าเห็นน้องเต้นคือแบบเต้นเก่งมากแล้วแบบโห
โอ้ย
MV นี้คือแบบอย่าพลาดเลยฮะเพราะว่าถ้าพลาดไปนี่คือเสียดายแน่นอนอันนี้จริงๆครับ
ใช่ ค่ะก็ขอฝากผลงานเพลงแรกนะคะ ในอัลบั้มราตรีลาตินนะคะ เพลงแรกคือเพลง One Life Stand นะคะ ก็มีพี่พ้อยเป็นพระเอก MV นั่นเองนะคะไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ครับผม
ทางช่อง YouTube Grammy Gold Official และทุกๆช่องทางค่ะ
ฝากด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ